เอาเก็บรถแบบ
ว้ายนอนน่ารัก เขาแล้วก็เงียบๆด้วย
ไม่เงียบทำไมอ่ะ
เองมันมีคนมาก
ทำไมแล้วทำไม
เงียบมาก
นั่งลงนั่งลง
เออนั่งลง
ไม่ใช่หมาไม่ใช่หมาเป็นคน
นั่งลงนั่งลง
ไม่นั่ง
เออเขาบอกว่าเองนั่งลง เองไม่มีมารยาท
เก้าหนึ่งศูนย์
เลย นั่ง
ไม่
นั่งลงเดี๋ยวนี้
ไม่
เร็วนั่งลง
ไปไหนอ่ะ
ถ้าจะฟ้อง
อันนี้เอาถือไว้
นั่นกองอะไรอ่ะหยิบได้ไหม
ไปดิ
เอาไปเดี๋ยว
เขาพูดเล่นอย่าไปตามอย่าไปยุ่งกับมัน
จับได้ใช่ไหม
อย่าอย่าไปยุ่งกับมันนี่จะไปตกมันทำไมอย่าต้องจับมึงไง
ไม่เป็นไรเอาไปวางดิ
ทำไมอ่ะจับมันจับมันหยิบมันจับไม่ได้เหรอ
มันหยิบไม่ได้หยิบทำไม
หยิบไม่ได้เหรอ
เอออย่าไปหยิบมัน
อยากร้องอยากร้องอยากร้อง
ยังอีก
อยากร้องอยากร้อง
ไม่เอา อย่าไปทำ
น่าร้องอ่ะน่าร้อง
อย่าอย่ามาร้องยังดูมันดูมันจับข้างอนเอาเขาดิเอาดิจะฟ้องป๊าป๊าเอาดิ
ไม่รู้
ไอ้ดับดิข้าจะถ่ายรูปไปฟ้องป๊าเอาดิ เอาดิข้าฟ้องป๊านะเอาดิ
เป็นห่วงอะเนี่ย
เอาดิเอาดิ
ไม่ต้องพูด
เอาดิข้าฟ้องป๊านะเอาดิ เอ้ย
อะไร
ข้าฟ้องป๊านะข้าฟ้องป๊าเดี๋ยวเอาดิ
ไปไงเลย
ถ่ายรูป
ตลกปะเนี่ยไป
ไม่มันเละมันเล่นนะ
เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูปนะเอาดิ แม่งปวดนี่ผาย
พี่นี่ไปไหนอ่ะ
ไปกันไปไหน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 กัน
ไปกับน้า
ไปสอนอ
พี่
มันดื้อมาก
ปวดหัวเลย
ปวดหัวดี นี่ยังไม่แสบเท่าเมื่อวาน เมื่อวานหนูด่ามันแบบนี้แหละมันบอกว่ามันจะกัดลิ้นตาย แล้วมันก็ทับได้ กวนสุด
ตำรวจจับเด็กดื้อให้หน่อย
ไปเรามาอยู่เรา
ตำรวจครับ
ดีกว่า
ไม่ครับ
เออมีคนหนึ่งที่ผมติด บัตร
อะไรนะ
เจโอ กับติดโทรศัพท์ไว้ครับ มีตำรวจคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้
ชื่อชื่อมีรูปลักษณะไหม
เออลองพูดพูดให้หน่อยครับว่าผมติดอะเขาน่าจะรู้แหละ
เออที่ติดคุกที่ติดคุกเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ไม่ครับ ไม่ใช่ครับ คือตำรวจจับผมแต่ผมไม่ได้เอาของผมเอาของมาคืนอะ
อ๋อเอาของมาคืนนะครับ
ใช่
อ่าตำรวจท่านไหนที่จับพี่โทนี่ที่เขาจะเอาของมาคืนอ่ะ
ไอที่บัตรอันเจสิบนาทีกับโทรศัพท์อะ
อ๋อเขาเขาบอกให้ฝากให้ครับมา
อ่าได้
เดี๋ยวเอาไม้ผมก็ได้ บัตรเจ้าโทรศัพท์ใช่ไหม
ได้ไหมครับ
เจ็ดห้าห้าครับกระเป๋า โอเคครับเรียบร้อยครับ
อ่า
โอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ทีนี้มัน
ตำรวจเป็นตรงไหม
ยังอื่นโตยัง
มีแล้วพี่ มีสองอัน
เอาวุธเอามายัง
กระโดดที
มาแล้วไอมีอันดับนี่ทุ่มหนึ่งอะ
เออผมขับว่าชิวๆกันเถอะ
แบบอะไรวะ อันดับอะไรวะพี่ทุ่มหนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกันแต่ ไม่รู้ว่ะ ไปไปโซนเราก่อนปะ
จะไปไหนกันนะ
ไม่เป็นโตยังครับเรา
ไม่มีแล้วค่ะ ให้ให้ไลน์ไปแล้ว
เอามาเอามา
ทำไมเสียงเหนื่อยจัง
ปากันเถ
เหนื่อยหรอเหนื่อยหรอ
อะ ถ้าวันนี้วุ่นเหมือนที่เขาบอกไงครับวุ่นอะวุ่นเหรอวุ่นจริงๆอะ
โอ้สู้ๆนะคะ
ครับผม
หนูก็ไม่รู้ว่าจะเอามาไปเก็บที่ไหนอ่ะ
แค่เราอยู่ด้วยกันได้ไม่เป็นไร
อืมมันพูดมากนะรำคาญหน่อย ไม่อยากให้มันอยู่คนเดียวได้แต่มันเหงา เพราะว่าอยู่นี่มันมันพ่อพ่อมันไม่มานะพี่หนูอะส่วนใหญ่ก็ไม่รู้
ที่เราคือคนไหนอะ
พี่ชายค่ะเป็นลูกของปาจิซอเลย
ชื่อ
ชื่อโลมา พี่โลมา มีหลานสองคนหนูมีหลานสองคน
นุ่น
มีตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งช่างช่างเขาหนูก็คือหนู
จิ๊บฝั่งนู้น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 เลยฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเหรอฝั่งนู้น
เออฝั่งนู้นฝั่งนู้นข้ามสะพานไปฝั่งนู้น
ข้ามสะพานปุ๊บแล้วก็วิ่งแล้วก็หยิบกลับแล้ว
เออหยิบหยิบแล้วก็วิ่งกลับมาเออ
อะไร
อืม
ไปสอนอะไรมัน
อะไรอย่าบ่นทำไม
จะไปไหน จะไปไหน
ไปไหนจะไปนั่ง
อ๋อสอนให้ไปทำความรู้จักกับกองปูน
นั่นมีนาป่ะล่ะเดี๋ยวเออ
เอาไป
มีนามีนา
เอาไปสร้างบ้านให้
ข้าจะฟ้อง
ป้า
ใครจะฟ้อง
อยู่กับพวกพวกเขา
ไม่น้องน้องจะเอาไปสร้างบ้านให้ป้า
ไม่ใครจะไปฟ้อง
น่าจะพูดทำไม
ใครจะไปฟ้อง
สายจกวิ่งข้ามเหรอไอ้
โดนแน่
นี่ว่าสงสัยอยู่นะเฮีย
ปู่ไม่ตี
เห็นอยู่กับไอ้คนนี้บ่อยว่าจะเรียกมาถามอยู่ว่าเป็นอะไรกัน
น้องมันปู่
แล้วดิอยากดิไปทำป่ะ
อะ
ไปทำไปทำป่ะ
เอาจริงว่าผมคือผมคือผมจะทำคนนั้นเป็นไม่รีหลายรอบละ
ฮะ
เออนะแม่งเหมือนจัด
หนูทำคนแรกนะ
แต่จำได้ไปเร็ววันนี้เร็ว
ทำคนเดียวพูดผิดเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เข้าประตู เอาต่อยน้องทำไมจะตีน้องทำไมอะ
อะไรใครไปยิงเงียบเงียบดี
ไปไหนไปไหนกันไปไหนกัน
ขึ้นไม่ได้หรือเปล่า
กดนั่งให้เขาหน่อยนั่ง
เดี๋ยวนึงนะ อ่า นั่งแล้ว ขึ้นได้ไหม มันไม่จับให้ใช่ไหม มันไปไหนแล้วดูมันดินะ โคตรดื้อ
โอ้ยขัดทุยขัดละขัดทุย
แล้วเหม่อ
คำพืช
แล้วเหม่อถูกเวลาด้วย
อ่ะขอตังค์หน่อย
น้องอ่ะขอตังค์หน่อยเดี๋ยวเตะแป๊บหนึ่ง
ไปดีกว่าแล้วมัน
อ่ะน้องขอตังค์หน่อยอ่ะ
มันวิ่งไปแล้วดูมันนี่หน่อยบอกให้แวนจับมา
อันนั้นใครอ่ะ
หลานหนูหลานเขาเอง
หลานพี่มิลินเหรอ
ใช่
มิลินเฟนต้าคนนั้นชื่อเฟนต้าใช่ไหม
ไม่ มันชื่อวินนี่
ฮะ
น้องชื่อวินนี่นั่นน่ะ
วินนี่ เป็นผู้ชายเหรอ
เป็นผู้ชาย มันพูดมาก
แล้วแม่งเหม่อนานด้วยนะ
เขาคือใคร
ไม่รู้
ลูกคุณทำหมาชิลินไงคนนี้เหรอ
ขนาดขี้เกียจมึงบอกดุเปล่ากูบอกดุดิ
ลูกบุญธรรม
ผู้ชายพูดในพอฟองอาน่ะ
เอ้ยฟ้องเลย
อ่า
เอาอะไร
พี่ชายคนนี้พูดไม่พอน่ะ
พูดยังไง
เขาพูดตัวเงินตัวทองอ่ะ
เอา
ไอ้อย่าบอกว่าเวนเวนนะ
เอา
อะไรจะพูดทำไม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะไอ้ขี้เหร่ แล้วทำไมไอ้ขี้เหร่
เฮ้ยอย่ายอม
อย่ามาว่าเป็นเวน
วินนี่อย่ายอมวินนี่เอ็งยอมหมอ วินนี่
เสียงไอ้แงวนี่หว่า
ไอ้วินนี่เอ็งยอมใช่ไหมโคตร
เสียงไอ้แงวนี่หว่า
ใคร
ทำไม
ไอ้แงว
ไงพี่พี่มิลินแฟนตา
เท่จัด
วินนี่เฉยๆวินนี่
ไอ้เหี้ย
เก็บมาสวยแล้วไงแล้วเก็บมาสวยแล้วไง
ยอมหมอ
ก็สวยแล้วยังไง
ก็สวยสวยตรงไหนเอาตรงไหนมา
ตุลา
สวย
ตัวมันมันพูดเยอะตุลาตัวมัน
ทำไมแล้วทำไม
ใคร
มันว่านอนมันว่านอน
ตุลาหลานข้าตุลา ไอ้ตุลา
ปะเด็กตีกันไม่เป็นไรหรอก เด็กตีกัน
ไอ้ตุลา
เล่นกันอย่าร้องไห้นะ
เอาดิเอาอย่าร้องนะตีกันแล้วอย่าร้องนะ
เอาว่ะตุลามันเอาตุลามันเอาตุลามันเอา
งัดถูกตัวซะด้วยสิ
ตุลามันว่านอนตัวมันเลยตัวมันเลย ตุลาสู้ๆตุลาฆ่ามันทิ้งฆ่ามันทิ้ง
เอาวะเอาวะทอน
เอาแล้ว
ทอนทอนเอา
ไม่ลงไม่ลง
ลุง ลุง
ไม่ลงมีนาไม่ลง
ไปบอกไปบอกลุงไปลุง
เออเดี๋ยวแล้ว
ไม่ต้องลุมหรอก
หลานมันไปได้
มันมีนาไม่ต้องลุมก็ได้
ตุลาทำไมทำหลานเราแบบนี้อ่ะ
ฮะ
หลานเรา
เอ้าร้านเหรอ
เออ
โอ้มิลินไม่บอกเรา
โอ้โห
ไม่
ปากฉีก
ดูท่ากันไล่ไล่กัน
เล่นได้
ก็นอนฟ้องอ่ะ
เออ
ก็มันมันว่านอนมันว่านอน
ว่าอะไรเล่นได้เล่นได้แต่อย่าร้องนะ
นอนมันว่านอน
ปาปาตุลาหนูเอาหนูเอาน้องไปส่งไป
เอากลับมาด้วยนะ เอากลับมาด้วยนะ
ไม่
มันพูดมาก
ว่าสงสัยเดินได้ตีกันหน้าโรงพยาบาลต่อนะ คู่นี้ด้วย บอกเลยตุลาตุลาแม่งไม่ยอมด้วย เดี๋ยวก็ตีกันต่ออีก แต่เนี่ยเหม่อนานแล้วนะ
เอออยากรู้ใครอะ
ไม่มันมีมันมีหัวขาวสองตัวมีไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ฮะ
ตัวหนึ่งอยู่ไหน
อยู่ที่แพ็คมั้ง
โทรติดโทรตามมาดิโทรตามมาโทรตามมา
ฟ้าก็อยากมีแฟนสามคนเหมือนฟ้าบ้างไม่ได้เหรอ
สั่งไว้ว่าไง สั่งไว้ว่าไงฮะสั่งไว้ว่า
อ้าว
ไอ้เหี้ย
นี่เตะปลั๊กคอมประชดเหรอ
แต่ว่าเขามาชนเลยเหรอโอ้ยโคตรสุดเลย
โหดว่ะ
หยอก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 นี่อะไร
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับพี่
อ่า คุกเข่า
ป้าว่ะ
โอ้ป้าว่ะ
ป้าว่ะ
ป้าว่ะป้าว่ะ
อ่า
ป้าว่ะ
คุณพ่อเหรอเอาดีคุณพ่อ
พ่อหรือเปล่า
ไปถ้าสมมติว่า
เขากับมีนาอยู่เหรอเรา
เปล่าครับไม่ได้คบครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงเรียกมังกรว่าพ่อ
ก็ไอ้ม้าไอ้ม้าชิลินครับเขารับผมเป็นลูกบุญธรรมครับ กับพี่หม่อง
อ่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยอาสักถูกอ่ะมันเป็นลูกผม
เจ็ดโดลูกที่อันนี้ลูกคนที่ไหนยี่ห้า
ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดถ้างั้นอะ
ไอ้เหี้ย
แม่
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเอ้ยไม่สิเออแล้วก็
โอ้ยเหี้ย
ซากิยี่สิบเก้า
โอ้ยสัตว์
อ่าประมาณสามสิบสองอ่ะ
เฟี้ยวตาเท่ของพี่
สามสิบสอง อืม
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ไอ้สัส
เฟี้ยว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 สรุปเรามีบ้างไหมเรามีบ้างไหมเรา
ฮะ
อ่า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 
ชักกี้ก็ชักกี้ก็ปวดหัวแล้วนะ
ลุกได้ครับ เจ็บขา
นั่งก่อนแป๊บนึงรอมีนามาเดี๋ยวเรียกอีกตัวมาด้วย
ได้
ขาวหัวขาวสองตัวกูเห็นแม่งวนกับลูกเนี่ยวนบ่อยแล้วกันอยากรู้แล้วกันเป็นอะไรกัน
นี่คือสนิทกับมีนามากไหมครับอ่าชื่ออะไร
ก็ก็สนิทอยู่ครับ
อ่าชื่ออะไร
ผมชื่อแดนนี่ครับ
คือสนิทกันแบบว่าทำงานด้วยกันเลยปะ
ก็ไม่ครับก็มีมีแบบวางเวลามาหาบ้างครับ
อ๋อคือว่า
ก็แค่
เจนนี่
คุยคุยกันครับ
เวลาคิดถึงอ๋อ
เจนนี่นี่ใช่คนที่ใช่คนใช่คนที่ป้าซ้อมซ้อมไปรอบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือคุยคุยกันอยู่กับมีนาใช่ไหมครับอ๋อคุยคุยกันอยู่ใช่ปะอ๋อศึกษาดูใจ
ใช่ครับ
อ่าโจทย์มาละ
ป้าจะคิดคณิตเหรอ
ไม่โทรตามมา อีกตัวหนึ่งโทรตามมา นี่มานี่มานี่อันนี้มานี่นี่ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่
ลืมเบอร์
ลงมานี่เวลาจะยันจะได้ยันง่ายๆหน่อยไหมลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่
ได้ครับ
ต้องลืมเบอร์
เออมาอยู่ใกล้แข้งใกล้ขาหน่อยมามา
ป้าต้องลืมเบอร์ป้าต้องลืมเบอร์
ไม่ต้องลืมเบอร์ตามมาเลยรู้ว่า
ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ
มานี่อยู่ใกล้ๆนี่มานี่มานี่มาคุยใกล้ๆนี่มาคุยใกล้ๆมามาคุยใกล้ๆมามานี่มาคุยใกล้ใกล้มือหน่อยมาใกล้มือหน่อยมา ตามยัง ตามมายัง
บอกว่ากำลังมาหาน้องอยู่ข้างหลังหน่อยเจ้ อ่า
เชื่อไม่ได้โว้ย
ก็อยู่ข้างหลังหน่อยไม่ได้เหรอ
เชื่อไม่ได้ นอนดีกว่า
อยู่ข้างหลังไง
ก็เป็นพ่อก็ต้องห่วงลูกธรรมดานะ
อืม
พี่เดี๋ยวผมมาจินจินมีแคสอะไปรับมาก่อน
ใครนะ
นอน
จินจิน
อ๋อโอเค
นอนมีของไหมอ่ะ มีไหมพี่ตัว
มีอืมอ่ะมีอยู่ที่รถ
พี่ขออันหนึงดีจะหมองจะแตก
โอเค เดี๋ยวมาไปเอาของให้พี่เมียวก่อน
ไปแล้วรีบมานะ
ไอ้เสื้อเขียวนี่ใครอะคนเนี้ย
อะไรอ่ะ
อะ
ใครอ่ะคนเนี้ย
เห็นเดนนี่กับรู้สึกว่าคิดป่ะ
แดนนี่ ครับ
ช่วงนี้วนวนรอบมีนาบ่อยนี่ เข้าใกล้บ่อยไหมอ่ะ
ป้าห่วงน้อนหนู
เออห่วงลูกธรรมดาเออ
โอ้ ป๊าป๊ายังเมียสามเลยให้น้อนมีสองไม่ได้หรอ
น้องเด็กอยู่
ไม่เด็กแล้วนะ ได้ยินน้องร้องเหมียวเหมียวอะเปล่า
ใครแล้วใครไปสอน ใครไปสอน ใครสอน
อ้าว เมียพวกเมียพี่นั่นแหละ
อืม เจริญจริง
เจ๊สีอะเจ๊สีอะน้องบอกเจ๊สีสอน
ล่าสุด ล่าสุดได้ยินมาบอกว่าสมัครเป็นเด็กเอ็นด้วยกูละปวดหัว
โดนแน่แดนนี่
เจนนะครับป้า
วิ เรียกป๋าด้วย
ไม่อะ ทำไมถ้าถ้าสมมติมันเป็นลูกชิลินมันก็ถูกแล้วไงมันก็เรียกป้าถูกแล้ว
ไม่แต่เรียกป้าแบบว่าคุณพ่อผม
เอาถ้าเรียกถ้าถ้าเป็นลูกชิลินอย่างนี้มันก็หมดสิทธินะเอาตรงๆไปลาออกจากการเป็นลูกชิลินซะมันลูกเยอะละ
คุณ อยู่ ใช่ ป้าแต่ความรักอะมันก็ปกปิดกันไม่ได้ ลุยเลยผมอยากเห็นคนโดนกระทืบ
จริงๆมัน ลูกคนละพ่อคนละแม่นะมันมันได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห พี่โทนี่
แต่แต่เนี้ยแต่แต่เฮียไอ้แดนนี่มาโดนไปแล้วรอบนึง
ลุยให้สุดน้องชายเรื่องความรัก
สู้ปะ โดนอย่างนี้แล้วสู้ปะ
ไม่ทันได้สู้
ไม่หมายถึงว่าจะสู้ต่อไปไหม เอาเงียบแสดงว่าไม่สู้
ก็ต้องรอดูอะครับ
นี่เขา
พูดแบบว่าให้ให้ให้
To be continue อะ
เข้มเข้มแข็งหน่อยดิน้ำเสียงอ่ะเป็นลูกผู้ชายเปล่า
เมื่อเช้าอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะยังบอสหรืออะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
เออ
ยังบอสอันนี้อันอันนี้
ยังบอส
อ๋อโอเค
ที่เราที่เราช่วยวะ
ไม่อะไร ยังบอส ก็พี่พี่มังกรจำไม่ได้เหรอที่พวกหนูมีชื่อใหม่กันอะ
ว่า
ยังโกะยังมา ก็ยังบอสนี่แหละ
อืม อืมอืม กูว่าอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวพอมันมาเดี๋ยว น่าจะยังไม่อยู่
ครับหนึ่งห้าเจ็ด
ไม่ยั้งไม่ยั้งทะเลก็ยั้งเขา
สู้ต่อไปอาเป้าแดง ตอนนี้ลูกพี่เนื้อหอมอะเนาะก็ต้องเข้าใจนิดนึงแหละ
ไอ้บอย เรียกอะไร
หนึ่งห้าเจ็ดครับ
ด้วยได้ไหมน้ำจะไปจะหมดจะแตกแล้วอ่ะ
ไปกับพี่ไหม
ไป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 
ไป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 
ไปไปอย่ามา
ไม่ต้องมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่ง
น้องสมองจะแตกแล้ว
ใช่พี่มังกรดูลูก
สมองจะแตก
ไม่ไม่ต้อง
พี่ไรอยู่ไหนอ่ะ
ถ้ามันจะน็อกให้มันน็อกตรงนี้แหละมานั่งคุกเข่านี้มา ไปไปนั่ง
อ๋อเดี๋ยวว่าเขาไปหานะเขาขออยู่กับพี่โทนี่ก่อน อ่า เดี๋ยวเขาไป
ใจร้ายกับลูกสิลูกสมองจะแตก
ถอยหลบ หลบ
ว่าแต่ร้านหนูไปไหนแล้วอ่ะ
ไปดับไปดับไปดับ เนิร์ดจะไปดับไปเปล่า
ไปเลยใครเลยใครชวนนะ
เนิร์ดไอ้เนิร์ดมาแล้ว
ไม่เต่ามา
งั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์
เออไปให้เราก่อน
หลานหนูไปไหนแล้วว่าหลานหนูว่าหลาน
อยู่ อยู่แหละอ้าวเฮียเอารถไปด้วยดิ เอารถอยู่นู่นไม่รถอยู่นู่น
ใช่
ฮัลโหลเอาหลานข้าไปไว้ไหน ไป airdrop เลย airdrop airdrop ไง
ฟ้าด้วย
เอ็งไปเอาหลานเข้ามาเลยนะเอาหลานเข้าไปเอากลับมาคืนให้เลย เดี๋ยวมันหายทำไงเดี๋ยวโดนพี่เขาได้ เออมันเป็นมันเป็นลูกของไม่มีเบอร์ข้าไม่มีเบอร์มันเอ๋ไปหาหลานมาคืนข้าเลยนะเอาหลานเข้าไปอ่ะ ข้าไม่รู้เองไปเอาหลานข้ามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ข้าไปคุยกับเองตุลา ไปหามา ทิ้งหลานหนูไปแล้วน่ะ มันหายไปแล้ว บอกว่าไปกับหมออ่ะ
เอาหมอด้วย
อืมเรียบร้อย หมอหูแตก ไม่ได้เป็นห่วงหลานเป็นห่วงหมอ
เลยอ่ะ
ใช่
เลยอ่ะเลยเลยอ่ะ เลยเลยอ่ะ แรงไปหน่อย
แรงไปนิด
ทำไม
หน้ามันเอามาหน้ามันเอามันมาต่อยที่นี่อ่ะ มันต่อยได้อยู่อ่ะ แต่มันแพ้หนู สวย
เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรไม่รู้ลอยไป
โน่น
ไอ้เหี้ย
แรงไปหน่อย แรงไปหน่อย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อะไรนะทักทาย
โอเค
ลองหัว
เห็นเสียงมันเป็นแบบนั้น เลย เลยหนูว่าเลย
มังกรมันขับเป็นปะวะ เพื่อทางดีๆเถอะขอร้องเถอะวะ ไอ้เหี้ยดูดิไม่ถึงไอ้สัตว์ไม่ได้เล่นแล้วไอ้ดอก
พัง ไอ้เหี้ย
เอา เนี่ยถ้า
เขาต่อยน้องหัวปูเลยเขาต่อยน้องหัวปูเลย
โอ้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 
เขาต่อยน้อง
นี่ไง
พี่เราไปรับวันนี้สงสารมันวะ
นี่อย่าดื้อ
ใช้แรงเยอะเกินไป เฉียบ
ไปกระทืบอ่ะ
มันไม่บวกอ่ะ
ใช่
เออ
ล่าสุด
เอาดิ
ล่าสุดเมื่อกี้เห็นล่างเนี่ยมันมากันสองคนแล้วสงสัยเพื่อนเล่นกันแล้วมั้งน่ะ
เอา เอา พี่โทนี่มันหลานหนูไปเปิดแล้ว
เออเปิดให้มันได้ไหม
โอ้ยมันวิ่งไปต่อยเขาแล้ว
เก่าจัด โหดว่ะ ได้อยู่แล้วมั้งกล่องนี้
เฮ้ยใครวะน่ะอยู่ดีก็โผล่
มา
มังกรเอาอ่ะมังกรเอาอ่ะ
ล่าสุดเห็นมีคนส่งข้อความบอกลิเบอร์ตี้ออกจากโรงพยาบาลสองคน
ไม่ได้ไง
อยากรู้ใช่ไหมข้างในมีอะไร
ตัวเอาตัวทำไมอ่ะ ตัวทำไม
เดี๋ยวเนิร์ดว่าไง
มามืออะไร
เออหมดละ
ข้างในมันมีของ ไม่ว่าอะไร
ไอสัตว์ไม่ทันแล้วมึงไอ้เหี้ย ใช่เหรอโอ้ไอ้เหี้ยสมควรไม่ได้เล่นแล้วมึงอ่ะ
ไอ้จุดสิบมาอยู่ใกล้ผับด้วยไอ้เหี้ย จุดเนี้ยขึ้นบ่อย บ่อยมาก ชุดมันโคตรคุณ พอแล้วไม่ขายแล้ว อ้าว
เดี๋ยวรอน
ตุลายังไม่เอาเลยคิดดู
ไม่มีใครเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าพาไปจกปูน
เออเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ข้าพาไปจกปูน
เอาไปเลยมันจะจกปูนในกระดาษอยู่แล้ว
สวัสดีครับคุณ
ฝากด้วยฝาก
โทนี่
สวัสดีครับ
เอาไปเลยเอาไปเลย
ฝากด้วย
โอ้โหเกมไม่พัก
ถ้าเหงาก็พามันไปต่อยก็ได้นะมัน
เฮียมีปิ่นโตไหมเฮีย
อ่ะข้ามาไป
ได้เลยมา
ปูนะอยากจุปูนะ
อย่าพึ่งอย่าชนเดี๋ยวพี่เขาหล่น
ใครมีปิ่นโตไหม
ได้อะไรมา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 
เจ็ดสามสี่ขอเจ็ดสามสี่ปิ่นโตจะน็อก
แล้วอะไร
จะน็อก
ไม่มีเลยป้า
แล้วก็ ticket หนึ่งพัน
อ่ะอะไรนะ
ได้ของดีไหม
ไม่
ไม่ดี
ไม่
อยู่กับพี่ตุลา
เอาของมานี่ก่อน
ไม่ได้ทิ้งโน่นโน่นเอาให้พี่เข้าไป
เอาของมาให้คุณอาโทนี่
เอาให้พี่เข้าไป
เอาตังค์มาด้วย
ขอตังค์ที่หนมพี่เขาดีๆขอพี่เขา
ไปลาวิ่งดีกว่า
อย่าหนี
ตายแล้วตายแล้ว
เออตายแล้วไม่ช่วย คุยกับเขาก่อนพูดกับเขาดีๆเองพูดกับเขาดีๆพูดกับเขาดีๆเร็วๆเรียกพี่เขาดี
ก่อนให้พูดดีๆก่อน พี่ชาย ขอตังค์กินขนมหน่อย
คุกเข่า
เขา
ๆเออคุกเข่า
เดี๋ยวน้องเก็บเขาว่าไม่เอาเดี๋ยวเขาทะเลาะ
เอ อคุกเข่านะ
เขาทะเลาะนะ
คุกเข่า
คุกก็ได้ ตอนนั้นอยากกินข้าวคลุกกะปิมากกว่า มีไหม
ที่มัน
มีไหมข้าวคลุกกะปิอะ
ไม่มีมีแต่ตีนนะเห็นไหม
เอาพี่ชายจุ่มน้องทำไมอะ
เอออยู่เฉยๆเอออยู่เฉ
ไม่เจออะ อ้าวพี่ชาย
ยๆอยู่เฉยเฉยๆเขาบอกว่าให้อยู่เฉย
เรียบร้อย
ชาย
ๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเอออยู่เฉย
ยายของน้อง อ้าวของน้องไปหมดเลยอ่ะ
ๆอยู่
นี่ไปจกปูนจกปูนจกปูนนี่ปูนปูน
เฉ
ของน้องไปหมดเลย
ๆเออ
สองพันโอเคว่ากันได้อยู่
ไป เร็วจกปูนจกปูน
คุยกันได้คุยกันได้
แม่ง พอพูดถึงปูนมันลืมทุกอย่าง ตุมันมันจะหมดเลย
เฮ้ย
โคตรใจร้ายเลย
ว่าไง
ไปไหนอะ
เออเนี่ยไป
ไปไหน
เออไปกระลากันปะเก็บของ ไม่มีตำรวจมาล็อก
โคตรใจร้ายเลย ไปแกล้งน้องทำไม
ก็ปั่นป่วนก็ปั่นป่วน
<laughs>
จัดให้ เอาไปจัดให้ซะ
มันเป็นแบบนั้นแหละ อย่าไปถือสามันยังเด็ก